เชิญครับเชิญครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากผู้ถามที่เป็นมวยหมัดหนักทั้งนั้นฮะ
ผม เชื่อทุกท่านทุกอย่างที่ท่านพูดนะครับ แต่ผมไม่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือว่าการปรองดองเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เลย คืออย่างนี้ครับ ก่อนหน้าที่จะมีการคำว่าปรองดองจะเกิดขึ้นเนี่ย มันมีคำว่าสมานฉันท์เกิดขึ้นก่อน ถ้า นายกรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทำเสียแต่เริ่มต้น คือการสมานฉันท์ เหตุการณ์ที่ร้ายแรงก็จะไม่เกิดขึ้น ความสูญเสียก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าท่านตั้งใจจริงนะครับ ท่านต้องรู้เหตุแห่งปัญหา ตั้งแต่เริ่มต้นวินาทีแรกที่ท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุแห่งปัญหาของประเทศไทยนั้นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเป็นที่รู้กัน คือสิบเก้ากันยาสี่เก้า ถ้าจะต้องกลับไปแก้ไขปัญหาสมานฉันท์ตอนนั้นที่ยังไม่มีการสูญเสียเนี่ย มันต้องกลับไปก่อนสิบเก้ากันยาสี่เก้า ซึ่งมีบุคคลหรือคณะกลุ่มบุคคลเนี่ย ไม่เกิน สามสี่ ฝ่าย ที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย สามารถทำได้ในขณะนั้นแต่ก็ไม่ได้ทำ นะครับเป็นต้นว่า ฝ่ายทหาร นะฮะ ฝ่าย ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ ฝ่าย นักวิชาการ ปัญญาชน ซึ่งวันนี้นี่ผมก็ไม่ทราบว่าฝ่ายที่สามเนี่ยมองเห็นการ ฆ่าหมู่กลางเมืองได้อย่างไร โดยไม่มีปฏิกิริยา นะครับ แล้วฝ่ายที่สี่ คือกลุ่มของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนายกทักษิณ ถ้าสมานฉันท์ในตอนนั้นเนี่ย ท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยจะต้องดำเนินการ ให้สี่ฝ่ายเนี่ย ได้มีโอกาส นั่งพูดจากัน ผมมองข้าม ฝ่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไปอีกฝ่าย แต่ท่านก็ไม่ได้ทำ นะครับ ผมเคยคุยกับท่านวันนอร์ ว่า ท่านรัฐมนตรีเนี่ยทำเนี่ย ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายหมดเลย นะฮะ ท่านวันนอร์บอกผมว่า ท่านนายกอภิสิทธิ์ท่านจะเป็นรัฐบุรุษเป็นมหาบุรุษ แต่เมื่อท่านไม่ได้ทำเนี่ย มาถึง คำว่าสมานฉันท์มันแปลเปลี่ยนเป็นปรองดองเนี่ย ผมไปอภิปรายมาสองสามที่ด้วยกัน ผมบอกว่า พลตรีสนั่นขจรประสาทเนี่ยเหนื่อยเปล่า เพราะว่าคนที่จะต้องปรองดองได้จริงๆก็ต้องวกกลับมาที่คุณอภิสิทธิ์อีก แล้ววันนี้เนี่ย ผมได้ยินแต่ท่านพูด แต่ผมไม่เคยเห็นท่านลงมือปฏิบัติ ลงมือทำ เพราะฉะนั้นความปรองดองเนี่ยวันนี้ผมกล้าประกาศไม่มีวัน ไม่มีทาง ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน ถ้าตราบใดเนี่ย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยังเป็นนายกรัฐมนตรี และผมกล้าพูดได้ด้วยว่า ท่านจะไม่ปรองดองท่านจะไม่สมานฉันท์เพราะท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป สิ่งที่ท่านจาตุรนต์ฉายแสงเสนอมานั้นเนี่ย เป็น ไม่มีข้อเท็จนะครับเป็นข้อจริงที่ต้องลงมือปฏิบัติ นะครับ วันนี้เนี่ย ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่ง ได้แต่สวดมนต์ภาวนา ขอให้บ้านเมืองมันรอดพ้นไปได้โดยที่ คนทุกฝ่ายเนี่ยผมใช้คำว่าคนทุกฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้เนี่ย ผมว่า ถ้าความเข้าใจ ของปัญญาชนอาจารย์มหาวิทยาลัย ยัง มองการสูญเสียชีวิต ของคนเป็นร่วมร้อยคนหรืออาจจะกว่านั้นนะ นะครับเป็นเรื่องปกติ
ตอบคำถามนี้นะ
นะฮะและความเข้าใจของคนที่ ที่มีอำนาจทางการเมืองยังเชื่อ โดยปราศจากข้อสงสัยว่ามีบุคคลไม่ทราบฝ่าย กองกำลังชุดดำ ออกมายิง ผมว่าวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันอีกแล้วครับ มันต้อง ต้องได้แต่ ปลง แล้วก็รอให้คนที่เข้าใจอย่างนี้ หมดสิ้นไปจากเมืองไทยขอบคุณครับ
เอ่อ คือท่านบอกว่าเชื่อทุกเรื่องแต่ว่าไม่เชื่อเรื่องปรองดองเนี่ย ที่ผมพูดไปเนี่ย ก็ยังไม่ได้บอกว่าการปรองดองมันจะสำเร็จอะ มีความพยายามจะปลองดอง ปลองดองในความหมาย ป้องกันความรุนแรง นะ ป้องกันเรื่องมันจะบานปลายไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความ การต่อสู้การแข่งขันการ ความเห็นต่างกันมันจะหมดไปนะมันยังอยู่อยู่แล้ว แม้แต่แค่นั้นเนี่ยแม้แต่แค่ว่าจะป้องกันความรุนแรง จะ ประกันตัวผู้ต้องหา แกนนำเสื้อแดงออกมายกตัวอย่างง่ายๆหรือจะไปพูดอะไรต่อจากนั้นไปอีกบ้าง ก็ยากเต็มที เวลาเนี้ยยากมาก และผมก็บอกแล้วว่า สองสามคือในช่วงหลังๆมาเนี่ยสองสามเดือนมาเนี่ยคือเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าหลังจากที่นายกอภิสิทธิ์พูดคำว่าปรองดองมาแล้วเนี่ย นายกอภิสิทธิ์และรัฐบาลก็ไม่ได้มาเกี่ยวอะไรกับการปรองดองที่กำลังพยายามทำกันอยู่เลย เพราะฉะนั้น มันยากในตัวอยู่แล้ว นะ การปรองดอง ที่เขาพยายามทำกันอยู่ผมเชื่อว่าภายใน สองสาม อาทิตย์เนี่ย ก็คงจะพอสรุปได้ ว่ามันจะคืบหน้า ได้หรือไม่ แนวโน้ม จะสรุปว่าไม่ได้ ทีนี้แล้วทำไมมาพูดเรื่องปลองดองทำไมมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยต้องเสนอนโยบายปลองดองทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง ไม่มีสังคมไหนหรอกครับที่ บอกว่าเอาเถอะให้สู้กันไปประหัตประหารกันให้แพ้ชนะตายกันไปข้างหนึ่ง หรือให้ สู้กันแบบยืดเยื้อแบบ ใครทำอะไรได้ มาไม้ไหนไปไม้นั้นตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรแบบนี้นะ และสังคมจะพอใจสังคมก็อยากเห็นการปลองดองปลองดองที่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ฝ่ายหนึ่งยอมอีกฝ่ายหนึ่ง เพียงแต่ว่าไม่ตีกันไม่ใช้นอกระบบ แล้วให้ประชาชนตัดสิน คนเขาต้องการอย่างนี้คนเขาผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ต้องการอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านอาชีวิตบอกว่า ซึ่งก็ตรงกันความจริงคือบอกว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์ยังเป็นนายกอยู่ ปรองดองไม่ได้ก็ก็ข้อเท็จจริงที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่านายกอภิสิทธิ์ไม่ได้มาสนใจการปรองดองอะไร ทีนี้ ผมมาพูดกับท่านที่เป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ย พรรคเพื่อไทยจะให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกตลอดไปเหรอ มันก็ต้องมีวันที่พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลและคนอื่นมาเป็นนายก ถามว่าถึงตอนนั้นจะปรองดองไหม อันนี้ต้องใช้ แนวความคิดแบบแมนเดลาละ ใช่ไหม แมนเดลา ชนะแล้ว ปรองดอง เขา ปรองดองมีน้ำหนักและได้ผลมาก ก็ต้องหวังว่าฝ่ายที่ถูกกระทำมากมากๆเนี่ยพอไปเป็นรัฐบาล ได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่ถูกกระทำทั้งหลาย ไม่ใช่ไปบอกว่า ท่านจะล้างแค้นกันยังไงดี อย่างนี้สังคมไม่รับนะครับก็ต้องบอกว่าท่านจะปรองดองยังไง ถึงตอนนั้น ง่ายไหม ไม่ง่าย ง่ายกว่าปัจจุบันไหมง่ายง่ายกว่าปัจจุบันง่ายกว่า คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกไหมต้องง่ายกว่า แต่ยังยากอยู่ไหมยังยาก และการเจรจานะครับการปรองดองในความหมายว่าด้วยวิธีเจรจามันแก้ได้เพียงบางส่วน ปัญหาส่วนใหญ่ของประเทศยังต้องแก้ด้วยกระบวนการประชาธิปไตยคือ ประชามติ การมีส่วนร่วมของประชาชนเลือกตั้งเลือกตั้งแล้วเลือกตั้งอีกลงประชามติ อะไรแบบนี้นะ มันถึงจะไปสู่จุดที่ สังคมต้องยอมรับหมายถึงคนส่วนใหญ่ยอมรับว่าเอาละ รัฐธรรมนูญแบบนี้ ฉันยอมรับแล้ว ได้รัฐบาลมาเอาละฉันยอมรับเสียงส่วนน้อยมีไหมที่ไม่พอใจมีแต่บอกว่า จะแสดงความคิดเห็นจะรอการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ไม่ใช่ไปบอกว่า ยอมไม่ได้ ให้คุณเป็นรัฐบาลไม่ได้พวกผมจะไปรวมกำลังมา ยึดสนามบินยึดทำเนียบ แล้วก็ หากลไก ที่ไม่ชอบธรรมทั้งหลายมาล้มรัฐบาลไปรวมถึงการยึดอำนาจ ต้องก้าวพ้นจากตรงนั้นเพราะฉะนั้น ปรองดองทำยากมาก อันนี้ผมก็เห็นปัญหานี้ แต่ยังไงเราก็ยังต้องพยายามผลักดันให้เกิดการปรองดอง นะครับก็ก็หวังว่าถ้าพูดอย่างนี้น่าจะจะตรงกันบ้างต่างกันบ้างก็คงไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเห็น ตรงกันนะครับ ผมพอดีมีโน้ตมาว่าจะต้อง ไปซะแล้วด้วยเลยไม่สามารถตอบคำถามต่อไปได้แล้วนะครับต้องขออภัยด้วย
ค่ะในช่วงเช้านะคะการสัมมนาในช่วงเช้านี่ก็จะได้ในส่วนของภาพรวมออกมาแล้วทุกๆด้านนะคะวิกฤตการณ์ทางการเมืองกับทางรอดประเทศไทยโดยเฉพาะท่านจาตุรนต์ได้ตอกย้ำให้เราเห็นแล้วนะคะว่าวิกฤตทางการทางการเมืองนั้นยังคงดำรงอยู่แล้วก็ท่านก็ฝากการบ้านข้อใหญ่สำหรับพรรคเพื่อไทยไปด้วยนะคะเรื่องของแผนในการปรองดองและกระบวนการฟื้นฟูประชาธิปไตยการบ้านข้อใหญ่ก็คือการทำนโยบายปรองดองฉบับของพรรคเพื่อไทยทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งต้องมีนโยบายที่ชัดเจนนะคะในกรอบนโยบายเศรษฐกิจที่วิทยากรทางเศรษฐกิจท่านสุชาติธาดาธำรงเวชขึ้นมาก็คือเรื่องของนโยบายสามหกลดรายได้นะเอ่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็ขยายโอกาสนะคะแล้วก็นโยบายด้านสังคมที่เป็นกรอบเสนอแนะทั้งสี่ข้อจากท่านพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชนะคะนี่จะเป็นกรอบหลักๆสามส่วนจากวิทยากรทั้งสามท่านที่ในช่วงบ่ายจะได้มีการสัมมนาแบ่งกลุ่มเชิงปฏิบัติการกันต่อนะคะในช่วงนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณวิทยากรทั้งสามท่านที่ให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีค่ะท่านที่สองนะคะขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ